สวัสดีพี่น้องครับเพื่อนผู้เฒ่ากับวัยรุ่นหยอกกันโอ้แมน
โอ้ยยิ้มแรงเข่า โอ้ยไอเวอร์
อุ้ยอุ้ยน้อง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 อย่าญาติลูก กัดเลยลูก น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นไปดิ
ไม่หันอย่ามาหันหน้ามาเบิ่ง อุ้ยคือกันครับ
น้องเดี๋ยว
คือบ่อยู่กับเพื่อนนะ
น่ารัก
มาเห็นน่ารัก
อุ้ยคือกันยังอุ้ยหน้าตาคือกันอุ้ยอุ้ยจุบจุบจุบ เจ้าเมืองเนี่ยหมาญาติเล่นมา
ได้จูบปากมันเนี่ย
อุ้ย บุย
เล่นกับน้อง
เอาดมดักดมดักลูกดมดัก ดมดักลูกดมดัก เอาไม่ได้ดมดักเอาดมดักเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวปัญญาแหกมาดมด่างนี่แถวนี้
โมเมน
เออยันมาหน่อย เอาน้องมันอยากเล่นนะ
เออเอา
มันมีมูเล่น
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยมันยัง โอ้ยมันยังมาแม่
เอ็ดเปลี่ยนนะเจ้า
ยอมมาเออ
เกือบกับมาใส่โอ้เออเออเออ เออเออ เออเออเออโอ้ยานยานยาน น้องกลัว
น้องมีตังค์เหรอ
มาที่แรกนึกว่ามันสิยาน
เออ มันกัด เกิบละ
โอ้มันละหยอกมาเอา
กัดแล้ว
มันละหยอกมา เนาะเอ้ยเนาะแต่สะออนมาเนาะ บ่น่าเสียแล้วเจ้าจะเป็นคนมากมาเนี่ยเอา
เราเป็นแม่เรามีเปิดดิ
นี่ เจ้าคือดีแต่มึงเนี่ย
ไปไปไป
นั่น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 ไปไหมเพิ่นเอิ้นเรา โอ้เนาะ
มันยังเบอร์มาใหม่แต่มัน
เราอาบ
เสือไม่แห้งจะมาหนาเกา
โอ้
ไปนอนอยู่ห้อง
ถ่วงจนบ่มีแนวสิว่าแล้วดอกไอพอแห้งแล้ว
มันแหล่ไปเรื่อยแต่เบียร์
เอ้า รถเสียบี้เต้นไหม รถเสียบี้ไหม เสียบี้ได้ไหม
เจอกันเลย สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว เจ้าเพลงยังมา
เออ
เจ้าเพลงยังมา วนไปเรียงอื่น
เบิดแล้วเบิดแล้ว
พ่อพี่
เบิดแล้ว
พี่เลือดติพ่อขอกันใช่ว่าพอพี่เสื่องน่ะ
ยังก่อนมาไหม
หักบัว
ถามแล้วพ่อพี่มาจากไหน
จะมาจากไหน ตอบ
ก็พ่อกันใช่ตอบแบบนี้แม่เมื่อกี้แม่
จะเป็นบ่เลือนกันให้เนาะโอ้กูเมื่อยมันกลัวกันนี่อย่างกลัว วันนี้กับเขา กับเขา เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา กะเพราหมูบ่ เออเนาะพี่น้องเอ้ย
ยางบ่ออกค่อยขาปั่นเป็นยังไงเลย
ครับมื้อนี้กะบรรยากาศ ช่วงแรงๆครับ
บ่จับ
ผู้นั้นก็อดวัวผู้นี้ก็อดวัวม่วน
ผู้เฒ่าหยอกกัน
เด้อ เออเอาติล่ะ
กันนาซีดมันจะได้ได้นี่มื้อนี้
เงาะถือกระเทยดูด
โอ้ย
เมื่อคืนกระเทยดูด
กระเทยดูที่ไหน
กระเทยดูดเงาะ
เอาเบิ่งว่าพ่อพ่อพ่อ พ่อ หน้าสีตกเลยเนี่ยนี่ยังมา
มันเป็นหนาซีตก
หน้าซีด
ก็ว่าเออนาซีดกับนาซีดนาซีตกกูว่ากูไม่ได้ มึงบอกให้คนเข้าใจนะ
กูอยากกินจัง
ซื้อโทรศัพท์มากับบ่ไปเฮ็ดหยังหลายครับเอามานอนเฝ้านี่ต้องเฮ็ดเหมือนเนาะน้องปอมแปมนี่ คนสิรวยไปหนาครับ
เอา
<laughs> เร็ว ที่การทุ่มอีก
หาของลูกเดียว
ให้ป๊อปแปมใส่เป็นตัวอย่างก่อน
ของลูกเดียว
มามี
โอ้ยอันไปเซเว่นอยู่เด้ อันเวทีเพิ่นอันท่านได้แล้วอยู่ เช็คเช้าเลยครับเช็คเช้าเอาจานขึ้นไปอันเทคเสียงครับ
อุ้ยทองเนื้อเพียงเกินเข้าไป
พ่อไอ้พ่อไอ้งอมันถามพ่อกันใจถามเขาบ่พ่อหน้าเด็กหน่อย
เมื่อคืนนี่ถามจากใจเลย เมื่อคืนหูจักบ่จะคว้างกันร้องผิดกี่แม่นบ่เออหูจักอยู่แล้ว
กูจักอยู่ข้ามแหลกขึ้นมีมึงกูคือบ่ได้ยินเสียง
กูเฒ่า
ย่างไปข้างหน้ามีกูลองผิดเครื่องที่เพี้ยนไปเครื่องที่
เออเออเคยอยู่หูจักอยู่สัตว์
ใช่พอมึงดูมันเป็นไหนมันงามบ่
ไม่ยังน่ะ
หันกล่องมาทั้งพี่
มันทักได้อยู่ อาจจะไม่ไปทักได้
จะได้พอคือใจจดใจจ่อแต่พอใจเย็นๆพอ
กำลังลงคลิปอยู่
เอาแล้วตอนนี้
อืม
มือรีบๆเจ็ดแล้วมือรีบๆกดแล้วกดแล้ว
เออ
ยิ้มเออ เออบ่สนใจทีบ่สนใจน้องเลยว่ะเออโอ้
เอา
โอ้กด
ก็ลองผิดที่แล้วมันอวยมาก
โอ้เลียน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 
เออธรรมดาล่ะ
ใช่ละใช่ละใช่ละ
รุ่นมาซั่น
ของอยู่บังไหนเกาะ
เป็นหยังนี่
สิบอกไอ้ซ่อน
จะตอดบอก
โอ้มึงขึ้นไปอีกพอดีไปนอนใส่วะ
ฝากร้านอาหารตามสั่ง
ฮะ
พอคอยรอนี่มึง
บ่เถ่าเลยเนี่ยมุมนี่
บ่เท้า
ด้วยสองบอก
พอดีนะ
เออชั้นสามที่เรา
มันมีหลายคนอยู่บ่ได้ท่วง อีหลีมีหลายคนร้อง
หลาย
หลุดหลุดคีย์หลายเยอะมากแต่เราไม่ท้วง
ยินเลย
แต่เราไม่ท้วงนะเราจะไม่ท้วง
บ้านนี่หลายเนี่ย
เพราะเขาก็เล่นตามหน้าที่เขาก็แต่กำลังใจนักร้องฟ้อน
เอองามแต่ว่า
เขาออกไปย่ำเด็ดได้ย่ำเด็ดเอาไปได้เลยตอนนี้ก็ได้
เสียอีหยังเสียเพื่อน
โอ้เสือ
เสียโอ้
เออ
เฮ็ดคือเฮ็ดมาสองตัวเอา
คือว่าไร
พอก็ใจบ่ได้
เจ้าก็ได้นี่นี่
มันบ่
โอ้ยเนาะคือเฮ็ดมาสองตัวเฮ็ดสองตัวก็เฮ็ดเป็น
คือว่าแล้วมันบ่แม่นลูกเขา
โอ้เนาะเออ
อ๋อเขาเห็นเป็นตัวอย่างก่อนเขาเห็นเป็น
เออเอาเออเออเอา
คือว่าละ
เออเอา
คือว่าละเนาะ
เออเออเออ
มันซ้ำนี่ล่ะเฮาอยู่ซ้ำไหนเฮาอยู่ซ้ำนั่นล่ะพ่อ
เออเออ
บ่ได้ใส่
เอออยู่สำไหนอยู่สำนั้น
ธรรมดาละพอบ่มีแห้งบ่มีแห้ง
เออ
เขาหนาบ่ได้ใส่
เอาที่ละ
เฮาเฒ่าอยู่ที่เฮาก็เฒ่าอยู่นี่คือเก่าแหละว่ะ
ไอ้เปิดแชทรุดให้คนมาเบิ่ง
นี่มันเส้นหลุดโอ้ยหลุด
ว่าข่อยไปตากเสื้อผ้าแม่ข่อยลงลืมเปลี่ยนหน้าจอไปแม่
อีหลีบ่
ออกว่าเบิดเลยเว้ยฮู้จักว่าผู้ใดเฮ็ด
ผู้ใด
ผู้ใดจิ้มเขียวพุ่น
เฮ็ดหยังยักอย่าง
ต้องก็อยู่นำกันเนาะแกล้งกันเองก็เป็นเนาะ
แชท
เอาอยู่น้ำกันอีกยังมาฮักรักกันแรงแกงกันจัง
เออแกล้งมาสั่นพอเป็นจะได้คือกดเนี่ย
วัดอะไรนะ
วัดบางเพียงใต้
กูจักสิเว้าหยังหิวข้าวก็หิวได้สั่นละบัด
เออไปกินข้าว
กินไส
นั่นกับข้าวพุ่นดินั่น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 ไหมบ้านฮักมันอ่ะ
แอมตียากไป
ยังก็สวัสดีครับคุณแม่ โอ้ยน้องมานายก็ได้ดีเนาะเออโอ้ยตูดกิน
พี่น้องมันใหญ่
น้องน่ารักจังเลยโอ้
อย่าไปจับหางมัน
พาไปเบิ่งห้องมองอยู่อยู่ถอด
โอ้ยสิไปเบิ่งอีหยังกับคนของไปอยู่เดี๋ยว
นี่แหละไปเดี๋ยวนี้เลย
ห้องอยู่
อาบน้ำไพ่พอไปอาบน้ำกินข้าวกัน
แล้วบ่อาบ
ให้พ่อไปอาบ
อ่ะพี่น้องก็ปอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ฝากกำลังใจให้ทีมงานอัน
อาบ
ทีมงานของเดอะแก๊งด้วยนะครับเดอะแก๊งวันนี้นะครับ
ว่าในไทยลุงผมมานั่ง
เขาให้มากกับใส่รถใส่มันผมไปเลย
เดอะแก๊งหลายแฮงเดอะแก๊งมื้อนี้มีหยังมาอันเซอร์ไพรส์ซุมือซุมือ
ใจดำ
ภาษาใด
ใจดำ
ภาษาใดใจดำครับ
เพลงนี้ถ้าออกไปนะหนึ่งวันละ3 ล้านวิวแน่เลย
เป็นปรากฏการณ์หมอลำไหมครับเพิ่นสิลำทำนองขอนแก่นกาฬสินธุ์แล้วก็อุบลใส่กันครับแม่นกะลำเพิ่นพร้อมเกินหัวซื้อแล้วนี่
เดี๋ยวเลี้ยง
เจ้าเฮ็ดได้บ่เจ้าเฮ็ดได้นี่เพลงนี้ดัง
เออเอารับปนกันเหรอ
แม่นเขาเอิ้นลำเออวะคือหูจักว่าเฮ็ดเป็นสีทำนอง
รวมเลย
แม่นขอนแก่นกาฬสินธุ์อุบลแล้วก็ลำเพิ่นขึ้นลำเพิ่นซะก่อนขึ้นลำเพิ่นลงขอนแก่นลงขอนแก่นเข้ากาฬสินธุ์แล้วก็จังไปอวยอันลงอันอุบล
ไว้ลงกรุงเทพอีก ไว้ลงใต้อีก
โอ้กูเมื่อยนำบัก
น้ำไตไป
จักแม่นอีหยังเนาะงอกเออโอ้เนาะโอ้แขวแขววังฮอดแขววังดูฮอดแขววังดู เอาพอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไปสวัสดีครับ